สวัสดีครับผมนายปารเมษฐ์ พณิชพงษ์จินดาครับ สสหนึ่งทับสาม นี่จะมาแก้โจทย์อธิบาย โจทย์คณิตเซตของอาจารย์จตุพรครับ เอออาจารย์ครับผมต้องขอโทษด้วยครับพอดีว่าที่บ้านผมไม่มีปากกาแดงเลยครับ หายังไงก็หาไม่เจอ ผมขอใช้ปากกาน้ำเงินนะครับ อันนี้คือโจทย์ครับ วงเล็บ C ลบ A complement วงเล็บ B intersect C วงเล็บปิด นี่คือโจทย์นะครับ มาเริ่มทำอะไรครับ นี่คือผลต่างของ C และ A นะครับ เราจะไม่เอาตัวซ้ำกัน ก็เท่ากับว่าได้แปดนะครับ ส่วนนี้คือ วงเล็บ C ลบ A complement นะครับคำคำตอบก็คือไม่เอาแปดนะครับ ส่วนนี้ก็คือวงเล็บ B intersect C นะครับ นี่คือผลลัพธ์ผลต่าง โดยที่จะเอาตัวซ้ำนะครับคำตอบก็คือสอง สี่ หก ส่วนนี้คือคำตอบสุดท้ายนะครับ วงเล็บ C ลบ A complement ลบวงเล็บ B intersect C เท่ากับนี่นะครับ จะเอาเลขคำตอบเฉพาะของตัวเอง นี่ครับ ส่วนนี้คือรูปนะครับ ขอบคุณครับ